สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่อง Biao TV นะครับ เราวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love นะครับ หรือ ROM ของเราเองนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปมาทำกิจกรรมนะครับ หลังอัปเดตนะครับ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เดือนนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่า มันจะมี quest อะไรให้เราทำกันบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะมีสอง quest นะครับ เป็น quest รายเดือนเนาะ เป็น quest รายเดือน เดี๋ยว อ่า เหมือนเราต้องไปช่วย เอ็น พี ซี ทำอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาเพื่อนกันก่อน มีอยู่สอง quest เดี๋ยวเราค่อยๆทำกันนะครับทุกคน เดินมาสุดเลยเหรอ นอกจากจะมี quest ใหม่ทุกคน แอบกระซิบ แอบกระซิบ ยังมีไอ้นี่ด้วย อะไรนะ กาชาใหม่ ตัวฟ้า ตัวสีเหลืองอะ มีด้วยนะ โอเค เหมือนเราจะต้องวิ่งไปอีกที่ วิ่งรอบเมืองเลยมั้งเนี่ย quest ออกกำลังกายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> quest นักวิ่งออกกำลังกาย อ่ะ วิ่งอีกละ เน้น เก็บบรรยากาศนะครับทุกคน ไม่ค่อย มีสาระอะไรสักเท่าไหร่หรอกครับ เน้นเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวผม คิดดูก่อนว่า แฟชั่น กาชาเดือนเนี่ย ตัว ตัวสีฟ้าเนี่ย มันจะเข้ากับชุดไหนว่ามันเป็นธีมสีชมพูทุกคน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งค่อยไปอันนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวเรามาดู quest อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำคลิป เปิดกาชาเป็น อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า เรากลับมาวนคนเดิมแล้ว น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละทุกคน โอเค อ่ะ สำหรับเดือนนี้ก็เป็นเก็บรูปหัวใจนะครับ เดือนกุมภาเนาะ กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยว เราไปทำ quest ที่สองกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า ของแจกเดือนเนี้ยมีอะไรบ้างที่เรา อยากได้กัน quest ที่สอง เนี่ยทุกคนเห็นเขาบอกว่าในเพจอ่ะในเพจแล้วก็ใน Discord อ่ะเขาบอกว่าเนี่ยเป็น costume เดือนกุมภาเว้ยที่จะเข้า สิบหก กุมภา เราเราได้อ๋อเราได้รูปโปรไฟล์มานะครับ quest ที่สอง น่ารักดีอ่ะน่ารักน่ารัก อืม น่ารักเหมือนตัวละครผมเลย <laughs> โอ้ยตัวเองซะงั้น อ่ะเดี๋ยว เราไปดูไอ้นี่กันนะครับทุกคนว่าที่อัปเดตมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ดูสารภาพรักนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เดือนกุมภานะครับ เดือนแห่งความรัก อ่ะ เนี่ยครับก็จะเป็น เดือนนี้เนาะสำหรับเดือนนี้ที่เราจะได้กันของฟรีนี่ไง อุ้ยอย่า สวยนะเนี่ยสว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 ย อันนี้ก็เป็นอ๋อถ้าเสียตังค์อืม สำหรับใครที่พอมีงบก็ ซื้อได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บแฟชั่นไปในตัวก็เอา status ใน รางวัล คู่มือผจญภัยเนาะคู่มือนักผจญนักผจญภัยเฮ้ยมีไหน้ำเต้าด้วยอ่ะ อ๋อแล้วก็เป็นเหรียญนี่ มันมีไหน้ำเต้าอ่ะทุกคนเนี่ย อันเนี้ยเท่นะถ้าไม่ใส่แฟชั่นอะแบบเท่เลย เข้ากับธีมนินจามากๆมีของแฟร์หนึ่งชิ้นเนาะ ไหนดูซิมีอะไรอีก สองชิ้นเนาะ สองชิ้น อ๋อแล้วก็จดหมาย จดหมายนี่ใส่ศีรษะอ๋อมีสองชิ้นจริงๆด้วยทุกคน เราก็เลื่อนเลยเลื่อนเตลิด มีสองชิ้นนะครับ มีสองชิ้น มีปาก แล้วกดรับก่อน โอเคมีปากกับมี จดหมายนี่จดหมายรูปหัวใจ กระดาษจดหมายสารภาพนะครับ เดี๋ยวเรานี่นะครับ กล่องเดือนนี้โอ้ชุดนี้ผมเคยได้แล้วทุกคน เคยได้แล้วนะครับชุดนี้ นี่ตอนนั้นผมเอาสีม่วง อันนี้ก็ ถ้าได้อีกก็ จะได้หมวกนะทุกคนเนี่ยหมวก เพราะตอนนั้นผมได้แค่ ชุดอะผมไม่ได้หมวก เนี่ยก็เท่นะ หน้าเงิน หัวฉลามก็เท่ เนี่ย หมวกตำรวจก็เท่ อะไรเนี่ย จรวดเหรอ <laughs> น่ารักดีอันนี้ก็ น้องหมาป่ะ อันนี้หมาพันธุ์อะไรทุกคน อืมใช้ได้นะคนสีน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย นี่สีน้ำตาลก็น่ารักนะ นี่ชุดฟรีทุกคนห้าสิบหัวใจ เออนี่ธรรมดาไปอ่ะอันนี้มัน มันเหมือนเป็นตู้เอ่อมันเหมือนเป็นใบที่ จะแลกสามารถแลกชุดที่ เวลาเราสุ่มกาชาตั๋วแดงทุกคนครบสิบใบเรา สิบใบหรือห้าใบป่ะผมจำไม่ได้ เนี่ยมันจะได้อันเนี้ยมาหนึ่งอัน อันนี้ก็ปกตินะครับ เหมือนเดือนนี้เราต้องแลกตั๋วพวกนี้อย่างเดียวซะละมั้ง ตั๋วแดงกับตั๋วส้ม แล้วก็โปลิ่งนี่นะครับตาโปลิ่งแล้วก็แลกไว้เลย ยิ่งใกล้ กลางเดือน เท่าไหร่นะครับเรายิ่งต้อง แลกใบตั๋วสีแดงไว้เยอะๆนะครับทุกคนเราจะได้มีพอเปิดเนาะ อันนี้เป็นการ์ดใหม่นะครับการ์ดใหม่ อืมน่าสนใจแต่เรายังไม่อ่านเอฟเฟกต์ดีกว่า ไปกดเลย โด ครับก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปทำ quest ง่ายๆสบายๆสไตล์ช่องเรานะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามไว้ด้วยนะครับยังไงก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ยังไงคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีครับ บ๊ายบาย